ที่เก็บแล้วไปไหนนี่ใครก็ต้องบอกว่าเอ้ยพี่เคยมีเหรียญนี้อยู่ใช่ไหม นี่เอากำไรเท่าไหร่ โมเมนต์นี้เกิดกับพระแท้และสวยเก็บแท้เก็บสวยเก็บชนะ อ่ะองค์นี้น่าจะสร้างความอลังการงานสร้างกับไลฟ์นี้ นี่ก็หนึ่งพระเกจิสายเหนียวขอรับ โหแล้วไม่ อยากจะบอกว่าจะหาผิว แบบนี้ ยากมากนะเหรียญสร้างปี 2463 106 ปี
อือหือ
นี่ สร้างและเข้าเสกพิธีเดียวกับชินราชปืนเที่ยง ปู่เผือกวัดทองนพคุณ เหรียญนี้ เป็นของพระเถราจารย์ที่มีนามว่ากะไร เอ่ยชื่อเพื่อนๆร้องอ๋อแน่นอน เพราะยันตัวนี้นะ มะอะอุ นะแล้วลงยันเฉพาะของท่าน ไปดูผิวไปดูผิวไปดูผิวกัน เห็นไหม เหรียญหล่อหลักหมื่นครับ เงินเป็นหมื่นแต่เรากลับไม่รู้กัน นี่เหรียญนี่มีมูลค่าเป็นมูลเงินหลักหมื่นแต่เราไม่รู้กัน
อื้อหือ
ดูผิว โหหน้าตา
ปูเผือกทองนพคุณ
ถ้าปู่เผือกด้านหลังจะเขียนทองนพคุณเลย
อืม
เหรียญนี้คือพ่อชุ่มบางนาใน
โอ้โห เหรียญพระพุทธชินราชเหรียญนี้สวยจริงๆไม่เคยเจอสวยแบบนี้เลยพี่ธีระทองคง
ใช่ นะเหรียญชินราชหลวงพ่อชุ่มบางนาใน สร้างเหรียญในปี2463ได้คุณคิดเอาแล้วกัน
อื้อหือ
ก็จะมีปู่เผือกวัดทองนพคุณ
อืม
มี พ่อชุ่มบางนาในมีเขาตะเข้า
อืม
ช่วงนั้น เหรียญปู่อิ่มวราชบูรณะ ผมลงเฟซไปใช่ไหมเราวันนี้
อื้อหือ
นี่ตังอะ ใครก็หาได้ พระบางอย่างมีตังก็มีพระได้มีตังก็หาซื้อได้แต่พระบางอย่างมีสตังหาไม่ได้ ใช่ไหมพระบางอย่างมีสตังค์หาไม่ได้ เนี่ยในระดับของคนมีสตังค์เขามีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วถูกป่ะแต่เขาอยากมีสิ่งที่คนอื่นมีเหมือนเขาไม่ได้ บ้านมีแล้วรถมีแล้วนู่นนี่นั่นมีแล้ว แต่พระเครื่องมันท้าทายและมีพุทธคุณ
ยันนะเฉลียง พี่วราพลสามเหรียญที่อาจารย์ก้าวมาเหลือแต่ชื่อ
ครับ นี่ และสภาพแบบนี้
โอ้ย
โอ้
ถ้ามีหูคงไม่สวยขนาดนี้ครับ
ครับ
สุดๆหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาในเฮียไพโรจน์
นี่ ใช่เห็นป่ะเอาว่าคนเล่นพระบางทีเล่นพระไม่ถึง10 ปีอะ ไม่รู้ด้วยของล้ำค่าแบบนี้ เนี่ย แล้วองค์นี้สวยหูตาสังวาน ถ้าปู่เผือกเขาทำพนพคุณสวยแบบนี้นะ ต้องมี 40,000
คุยไม่รู้เรื่อง ศิษย์เอกศิษย์รักหลวงพ่อปานคลองด้านครับ
เยี่ยม
โอ้
นี่แหละครับ
มาพี่พัดมงคล
นี่มีพระให้ตื่นเต้นกันทุกวัน เป็นไงเห็นไหมคนมีกระตังเนี่ยบ้านมีแล้วรถมีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีแล้ว เราจะสะสมอะไรที่คนมีตังทั้งประเทศมีเหมือนเราไม่ได้ พระที่แท้และสวยฮะ
โอ้โห
นี่พระที่แท้และสวย
พูดถึงวัดเขาตะเขาก็นึกถึงพี่ทวีอีกแล้ว
เดี๋ยวโทรหาท่านให้ นะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วไป
ไปครับรายการนี้ อยากเห็นการประมูลได้ครับพี่ๆรอคำว่าเริ่มสักครู่เปิดแรกมาเวลาเดินครับ คำว่าเริ่มมาแล้ว
ต้องบอกว่าสุดจริง ผมจะบอกให้ อะไรที่ มีตังแต่ไม่สามารถจะมีได้อะนะองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว เห็นไหม ไม่ได้ผ่านการใช้เลย นี่
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 5,000 บาทมาที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายพี่ทวีเก็บพาจนคนรู้จักครับมาที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่ได้ใช้เลยเอาอะไรที่ในชีวิตหนึ่งอะนะอย่างอื่นมีตังเหมือนกันมีบ้านมีรถมีทุกอย่างหมดแล้วจะอะไรนะที่คนอื่นมีเหมือนเราไม่ได้ที่เก็บแล้วไปไหนนี่ใครก็ต้องบอกว่าเอ้ยพี่เคยมีเหรียญนี้อยู่ใช่ไหม นี่เอากำไรเท่าไหร่ โมเมนต์นี้เกิดกับพระแท้และสวยเก็บแท้เก็บสวยเก็บชนะ แหมพูดได้คล่องเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง
มาที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้ายพระสวยยิ่งมีเสน่ห์มากครับ อยู่ที่
นี่
10,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ดังนั้นน่ะ เหรียญหล่อปี2463แบบเนี้ย นะ รู้ไว้ นะ หรือว่าสะสมไว้มันนะมันมีความสุข
อยู่ที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เหลือเวลาอีก40 วินาทีเพื่อนๆ
มาที่ 10,000 บาทมาที่ 11,000 บาทครับราคาสุดท้าย
หมื่นกว่าบาท เนี่ย หมื่นกว่าบาทนี่ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิที่เสกเหรียญเจ้าฟ้าภานุรังสีด้วย
มาที่ 10,000 บาทมาที่ 11,000 บาทมาที่ 11,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 11,500 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหเอาละครับมา
มาที่ 11,500 บาทมาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้ายเหรียญหล่อ
คุณมาบอกพระหล่อหลักหมื่น คือไม่มีของไอ้หลักหมื่นเนี่ยบางที10 กว่าปีที่แล้วที่เห็นเหรียญสุดท้ายนะ
อยู่ที่ 11,000 มาที่ 12,000 บาทมาที่ 12,100 บาทมาที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่ราคา
มาที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้าย
มาแล้วพี่โอคุณมีมาให้ข้อมูลกันแล้ว
พ่อทองวัดราชโยธารวมเสกปูเผือกกิ่งแก้วด้วยอยู่ที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 13,000 บาทมาที่ 13,300 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 13,500 บาทที่พี่สุพจน์ครับ
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือกับองค์นี้ด้วย
ปิด ไปที่
เสียเหรียญนี้นอนไม่หลับแน่ราคานี้
พี่สุทินมนรัตนะนะครับ 13,600 บาททวน เหรียญหล่อชินราชที่แพงที่สุดของสมุทรปราการหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาใน
บางคนไม่รู้ นี่บางคนไม่รู้ แต่พระแบบนี้ใครที่ได้ครอบครองไว้นะไม่ต้องไปง้อขายครับโชว์บ่อยๆ ประกาศศักดาว่าฉันมีพระอะไรนะโชว์บ่อยๆเดี๋ยวเศรษฐีในพื้นที่ก็วิ่งหา เสน่ห์ของวงการพระเครื่องส่วนหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ
สมเด็จครับอาจารย์
อ้าวนี่
ผม เป็นนักสะสมอีกคนที่ยังไม่เคยมีความรู้เรื่องพระแต่ได้ศึกษาจาก YouTube ของอาจารย์ครับ เจ้าคุณศรี ชินราชเจ้าคุณศรีสน เจ้าคุณศรีบิอาริยะ2485เจ้าคุณศรีสน
อายาคตา เชตวาสมานะนี่ หลังจานตัดแปะ อันนี้คือการทำนะต้องเอาเทียนน่ะไปกดในแผ่นก่อน
อ๋อ
แล้วเอามาตัดแปะลงไปในหุ่นเทียนอีกที
เออ
ถึงเข้าหล่อ
โอ้โหเพิ่งรู้เลยนะพี่ เออเขาถึงนูนใช่ไหม
ใช่ คือปกติเป็นหลังเลี่ยม
อืม อย่างนี้ก็ต้องจาน
การจะทำคือก็ต้องจะมีบล็อกที่เป็นตัวยันน่ะ
จาน
เอาแผ่นเทียนไปแปะ
อืม
แปะเสร็จอ่ะ ก็เอาแผ่นน่ะมาแปะติดกับในเหรียญอีกทีหนึ่ง
โอ้โห อายากตาโอ้โห เนื้ออินโดจีนเนื้อพระครูสอน
เชื่อไหมหลายหลายคนไม่รู้หรอก
เนี่ยลอง
จริง หลายหลายคนไม่รู้หรอก
อืม
ผมจะบอกให้นะว่าองค์เนี้ย
อืม
เพราะเกิดวัดทับหลวง
อืม
มึงอยู่นครปฐมมึงยังไม่รู้เลยใช่ป่ะล่ะ
อืม
เพรา
แต่แกมีพิมพ์กีบบัว
ะเกิดทับหลวงอะพิมพ์กีบบัวแพง
นั้นเคยซื้อ พอเดิมเสก
นี่ก็พ่อเดิมเสก
โอ้โห
คือพร้อมกันแต่พิมพ์ชินราชใหญ่จะเจอน้อย
อ๋อเออผมก็ว่าพิมพ์เหมือนกันเลย
ใช่ไหม
กีบบัวเล็ก
เจ้าคุณศรีเจ้าคุณศรีเจ้าเสืออันนี้เพราะเกิดทับหลวง
ๆอ๋อท่านเลยใส่ยันมาข้างหลังใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โห ได้ความรู้เลยครับสุดยอดครับอาจารย์
และจะมีอีกองค์หนึ่งอ่ะ ข้างหลังเป็นยั
อืม
นตัวณทรหดอ่ะ อันนั้นพ่อพูนต้นสำโรง
อืม
search Google ดิชินราชพ่อพูนวัดต้นสำโรง
ลอง เขามีลงในเว็บแล้วนะ
ถูก
ก็เป็นพอเกิดอ่ะทีเนี้ยพี่
แล้วพอเกิดมีปิดตา
เอามียันข้างหลัง
พอเกิดมีปิดตาคล้ายๆปิดตาปู่ยิ้มด้วย คนก็มาขายเป็นปู่ยิ้มกันบ่อย
เออเฮ้ย โอ้โห
อย่างมันก็นึกในใจว่าทำไมลูกพี่มึงเก่งจังอีก
เออใช่
เห็นไหมแต่มึงก็นึกในใจลูกพี่ทำไมเก่งจัง25 ปีรู้เรื่องเดียวเรื่องพระ
พอเกิดทับหลวงปี82ใช่ไหมครับ
อะไรแบบที่คุณไม่ค่อยเจออะ ไปถ้าพร้อมแล้วลุย ต้องบอกนะองค์แรกในรายการและสวยด้วยครับ
เคยฟังครับหลวงพ่อเดิมขี่ช้างมาเสก
ใช่ทำไมนั่นขี่ช้างมารู้ไหม
ทำไมพี่
เพราะสมัยก่อนยังไม่มีรถ
อืมใช่ นะถูกต้องพี่
ถูกต้องนะ โอเค
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาท <laughs> ท่านขี่ช้างจริงพ่อเดิม
ขี่ช้างท่านมาเสกท่านสนิทกับนะ พอเกิด อ้าวมา
มาแล้วครับเปิดแรก
ชอบไหมพี่ดงดีทีมแค่พี่คิมมาชอบผมก็มีความสุขแล้ว
มาที่ 5,000 บาทมาที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เวลาผมทำไลฟ์นะผมบอกเลยว่าผมไม่อยากให้ไปไลฟ์ผมไปไลฟ์ขายพระถ้าไลฟ์ขายพระนะเอ้าพี่คนนึงก็เก็บไอ้ผมก็ได้ตังค์และอีก100 กว่าคนอยู่ทำอะไรอ่ะ แบบนั้นมันไม่ถูกต้องมันต้องพี่คนนึงได้พระ ผมนะ ได้ปล่อยพระส่วนคนที่อยู่ได้ความรู้มันต้องอย่างนี้ดิครับเดี๋ยวก่อเกิดวงการพระ
มาที่ 9,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 9,000 บาทที่พี่อนาวินครับราคาสุดท้าย
พระพิริยะปิดไปเป็นพิมพ์หยดน้ำ เป็นพิมพ์นี่เป็นพิมพ์เดียวกับพระผมพุทธโฆษาจารย์เจริญ
พระอาจารย์มาหลายท่านมาเช่นพ่อเงินตอนนี้ของพ่อน้อยพ่อบุญธรรมวัดพระถมพ่อยิวบางแขมและพ่อเดิมหนองโค
สุดยอด โหแล้วองค์นี้เนี่ยน้ำทองหน้าตาติดชัด
มาที่ 9,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 9,200 บาทมาที่ 9,500 บาทครับราคาสุดท้าย
เดี๋ยว อันนี้นาทีเดียวพี่
โอ้มาที่ 9,500 บาทมาที่ 9,700 บาทครับราคาสุดท้ายครับอีกหนึ่งเกจิสายเหนียวของจังหวัดนครปฐมอยู่ที่ 9,700 บาทมาที่ 9,900 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 9,900 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เขาเรียกว่าของที่เสี้ยววินาทีตัดสินใจจะได้ครอบครองหรือไม่ได้ครอบครอง
ล่อเต็มน้ำทองกระจายอยู่ที่ 9,900 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 9,900 โอพีอาริยะ9,900 ไม่ทันอยู่ที่ 9,900 บาทครับราคาสุดท้าย
เอาว่าในสายเมืองนครปฐม
มาที่ 10,000 บาทมาที่ 10,200 บาทที่พี่อาริยะครับอยู่ที่พี่อาริยะ 10,200 บาท
เอาว่า ในเมืองนครปฐม
โอ้โห
นะสุดๆก็คือของที่ชัดเจนแต่หาของยากเช่นนี้แหละ
ปิด ไปแล้
พี่ระยะเนี่ยเก่าตรง200นะ200นี่ของจริงนะ
ว โอ้โห คม
200นี่นะของจริงนะครับ
ปิดไปที่พี่ อาริยะนะครับ 10,200 บาททวน
อันนี้ใสๆไม่ต้องเช็ค VR ผมอยู่หน้าจอ
ศึกยังเป็นหมื่น
ไม่เจอหรอกศึกก็ไม่เจอเชื่อผมมาละ ปู่บุญเจ้าวิธี
หลวงพ่อเดิมก็เสกไว้เหมือนกันพี่อาริยะ
ใช่เบี้ยเหลียรู้เพราะเดิมเสกทั้งคู่
ยอด
อันนี้ปู่บุญ
สุดยอด
นะอันนี้ปู่บุญเป็นเจ้าวิธี ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าเพื่อนๆปิดแค่เนี้ย เจ้าสัวปู่บุญไหม
ชัดเลยพี่
เนี่ยลองปิดแบบนี้เจ้าสัวปู่บุญไหมศึกษาก่อนสะสม แล้วผมบอกเลยนะ นักสะสมเจนใหม่อ่ะ พระเครื่องเนี่ยไม่มีการเลิกสะสมไม่มีการเลิกเล่นหรอกครับ แต่ทุกวันนี้คนเขากลัวอะไร นะ เราให้ศึกษาก่อนสะสมแล้วทำไมผมกล้าพูดนะผมทำงานหนัก ผมทำงานหนักในการให้ข้อมูลผมพูดวันหนึ่งเป็นชั่วโมงอ่ะ
ชัดเลยครับเจ้าสัวโอ้โห
ก็ปิดนี่ก็เจ้าสัว
เพจอื่นไม่พูดไม่คุยกันแบบนี้
มีเก๋นะ
ใช่
อันนี้แท้ แท้เข้าใจง่ายไหมโหแล้วดูเนื้อ ต้องแท้และสวย เลี่ยมทองอันนี้เพชรแท้ด้วย
โอ้โห ประมูลครับประมูล2 นาที
เอาง่ายๆคนอื่นแกะทองขายโอ๊ตบางแพขยันเลี่ยมทองอยู่นั่นน่ะ
ใช่
คนทองแพงคนอื่นแกะทองขายโอ๊ตบางแพขยันเลี่ยมทองอยู่นั่นน่ะ
ราคาทองล่าสุดบาทละ 72,000 แล้วครับ
2 นาทีเริ่มขยับเข้าไปสู่พระประวัติชัดเจนแล้วยังมีช่องว่างในการขยับค่านิยม ผมใช้คำนี้ได้ไหม
ได้นามว่าเจ้าสัว สมุทรสาครไม่ธรรมดาแน่นอน
แล้วสวย ผมบอกนะว่าเนี่ย นะ พระเครื่องแบบนี้ประวัติชัดเจนแต่หาของยาก แต่ถ้าใครรู้และหาของแบบนี้เก็บไปหาช้อนเก็บนะนี่คือพระเครื่องที่มีช่องว่างทางด้านค่านิยมทางราคาให้ขึ้นอีกมาก2 นาที
ปู่รอดพ่อคงบางกระพร้อมร่วมเสก
ปู่รอดบางน้ำวน ปู่บุญมะกลางบางแก้ว
โอ้โห
นี่นะ
พ่อแก้วนางสาว
พ่อแก้วนางสาวพ่อโคมากระพร้อมเสก
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
นี่จะต้องเลี่ยมทองใส่เพชรให้1 เม็ด นี่ถึงจะ
เพชรแท้ด้วย
เพชรแท้เพชรแท้
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ พ่อแก้ววัดนางสาวครับใช่ไหมพี่
พ่อแก้วว่านะอันนี้พ่อแก้วว่านางสาว
พ่อแก้ววัดนางสาวครับพี่อาริยะ อยู่ที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย
search Google เจอเลย นะพ่อแก้ววัดนางสาวปู่บุญเจ้าพิธี
เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดนางสาว โอ้โห
นี่
อยู่ที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 20,000 บาทมาที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห มาที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วสวยนะ
พระเป้าเกิน 30,000 ครับรุ่นนี้
มี3 พิมพ์ พิมพ์นี้หายาก
โอ้โห อยู่ที่ 22,000 บาทมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่
แ
28,000 บาทครับ
ล้วที่สำคัญองค์นี้สวย ผมมีนะแต่ไม่ได้สวยเท่านี้เพราะองค์เนี้ยผมบอกเลยว่าผิวไม่เปิดเลย
โอ้โห มาที่ 28,000 บาทมาที่ 29,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่อันนี้ผิวไม่เปิดเลยผมมีไปย้อนดูไลฟ์สดผมเก่าๆได้เลยนะ ถลอกปอกเปิกทั้งนั้นองค์นี้ผิวพรรณไม่ถลอกเลย
อยู่ที่ 29,000 บาทครับราคาสุดท้ายหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นประธานฝ่ายส่งเพราะขณะนั้นวัดนางสาวขึ้นอยู่กับมณฑลนครชัยศรี
นครชัยศรีแล้วอยากจะบอกเลยว่าประวัติเขาชัดเจนแต่หาของยากแล้วหาสวยยากมากๆ
มาที่ 29,000 บาทมาที่ 29,100 มาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 30,000 บาทครับ
พี่ๆเชื่อไหมเนี่ย ราคาพระ30,000มานานแล้วราคาเนี่ยทองฟรีเลย
โอ้โห
อย่าไปเสียดายตังค์เลยกับรายการที่ผมบอกให้เพราะ ลงสวยๆแบบหน้าตาชัดๆบัวชัดๆไม่ถลอกเลยเนี่ยแทบไม่เจอ
30,000ได้พระแล้วอยู่ที่ 30,000 บาทมาที่
เหลือทอง
30,100 บาทที่พี่อาริยาครับ
และเอาจริงๆ พระตอนนี้ก็ไม่ใช่30,000
โอ้โห
เห็นป่ะเนื้อแกจะคล้ายๆเนื้อกับพระครูนินวัดตึกอ่ะ
ไหลแตกแน่ๆรายการนี้
ก็เดี๋ยวพอตอนไหว้ครูตอนท้ายก็บันเทิงอยู่แล้วครับ
อยู่ที่ 30,100 บาทนะครับราคาสุดท้ายพระแถมทองมาที่ 30,100 บาทมาที่ 31,000 บาทครับที่พี่สุพจน์
เอา ว่าพระเองอ่ะก็ไม่เจอสวยขนาดนี้ผมบอกให้
มาที่ 31,000 บาทมาที่ 31,800 บาทที่พี่อาริยาครับ
เห็นอยู่ในวงพี่ใส่ไป 35,000 38,000ได้หมดเพราะเนี่ยเท่ากับทองฟรีเลย
อยู่ที่ 31,500 บาทมาที่ 31,800 บาทที่พี่อาริยา
ใครจะได้ผมไม่รู้เลยแต่ผมบอกว่า
โอ้โห
อันเนี้ยเฉพาะอย่างเงี้ยยังได้ทองฟรีอยู่เลย
มาที่ 31,800 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 31,800 บาทมาที่ 32,000 บาทมาที่ 32,900 บาทที่พี่อาริยะอยู่ที่ 32,900 บาทที่พี่อาริยะโอ้คุณอารวีมา 32,600 อยู่ที่พี่อาริยะนะครับปิดไปแล้ว
โอ้นี่ฮะ พี่ทวีไม่เคย ทิ้งพระ
ปิดไป
สมุทรสาคร นะนี่พี่ทวีไม่เคยทิ้งพระสมุทรสาครครับ
ปิดไปที่คุณนาทวีนะครับ 33,000 บาทท้วน
เดือดทุกคนบอกเดือดเดือดจริง